อ่ะปึ๊บปึ๊บพอได้ยินเสียงใช่ป่ะพอจะส่งเสียงก็ปิดปากก่อน ปิดปากก่อนไม่ร้องไม่ร้องแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
แถมไม่ใช่พอแล้ว แล้วสมมุติว่าเครื่องบินตกหลุมอากาศดุ้มอย่างนี้ทำไงอ่ะ
แล้ว ไม่ โอ้รีบซอยเลยโอ้รีบซอยเลย รีบซอยเลย ความเป็นผู้ชายก็คือผมเนี่ยผลักเขาไปเลย
เออ
ผลักเขาไปแล้วถามว่าคุณมาอย่างเงี้ยคุณต้องการอะไร
เหรอ สมมุติฉันเข้ามา
เอาพักเลยพักเลยพัก
มึงมานี่
เลย
มึงมานี่ มึงมานี่
เห็นไหมโอ้เอามาสิเอามามาเอามาสิมา
อ่ะไปไปเยอะเยอะเยอะอ่ะไปไปเอาเอาเยอะเยอะ
มา มา ไปไปไป
เอา
ไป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 
ไปจบ เป็นผู้ชายคนแรกที่มาไอ้แจ๊ดมาแล้วป๋องกพลเดี๋ยวก็มาเชื่อกูดิ <laughs> นิดเฟกตั้งแต่ต้นเลยเหรอคุณน่ะ
อ่ะใช่
อะไรคะดิฉันเฟกนะคะ
นี่อุตส่าห์แต่งตัวเป็นป้าตือนะ นี่อุตส่าห์แต่งตัวเป็นป้าตือนะ
เกดเธอ้มันก็แค่โอ๊ย
ฉันรักผู้ชายคนนี
ตือ ตือรักที่สุดเลยคนนี้
โอ๊ย
ตือตือวันนี้ตือ
ลูกเกดออกไปข้างนอกก่อนขอนั่งคล่อมเลย
ตือ
เธอเป็นผู้ชายคนแรกที่ได้มารายการนี้
นี่ไง
ไม่ใช
โกหกแต่หัวม้วนแล้วนี่ไงไอ้แจ๊ดก็มาแล้วผมเห็น
่ แจ๊คมาแล้วไง
แจ๊ดไหน
แจ๊ดชวนชื่นไง
แจ๊ดชวนยิ้ม
อ๋อตายละ
ขอโทษนะพี่ตือพี่เล่น TikTok มากขึ้นไป แล้วเวลาเล่น
<laughs>
TikTok นะขอเม้าท์หน่อยนะนางเนี่ยมีแว่นขยายนะ
เออ
เอาไว้อ่านคอมเมนต์ให้ดอก
เอาเหรอ
กลัวมองไม่
จริงเหรอ
จริงๆอย่างนี้เลยอุ้ยเอาแว่นขยายของเขามาเนี่ยอุ้ยคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย เขาตรงนี้แล้วผมเนี่ยไปดูคอมเมนต์แกอยู่เอ้ยเขาไลฟ์ TikTok ผมก็วันที่8เจอกันนะเขาไม่อ่านนะ ไล่ยาวกูไปเลยรายการไม่หวัดดีกันเลยแล้ว
ไม่ดี
รายการไม่หวัดดีกัน
เดี๋ยวก่อน
สวัสดีต้อนรับแขกหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีนะครับพี่ตือของสวัสดีนะครับสวัสดีครับแม่เกด
สวัสดีค่ะพี่แท็ก
ทำไมเป็น นี่เป็นผู้ชายที่ไหว้เอาไหว้หน่อยสิลูกโอ้ยรักอะ
ครับ เนี่ยหมดเป็นล้านก็เพราะแบบนี้คุณผู้ชม
เราเข้ารายการได้แล้ว
ครับ
เอาเธอก็แนะนำสิอ่ะ
และนี่ก็คือรายการ
กูชอบรายการนี้
และนี่ก็คือรายการ
เฟก
or not ค่ะ
ทำไมวันนี้เธอเคาะต่ำอ่ะเอา1 2 3งั้นเราเทค 2นะเทค2 เฟก
และนี่ก็คือรายการ or not
อ่ะแก
แล้วทำไมเอาไปได้
จังหวะเดียวจังหวะเดียว
Fake or not
ก่อนที่จะถ่ายรายการเรามีบีฟสคริปต์ก่อนไหม เรา
ไม่มีสคริปต์ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่
สคริปต์
สคริปต์ค่ะ
สคริปต์
ไม่มีสคริปต์
แล้วก็ไม่มีคำว่าเพื่อนไม่มีคำว่าปานีไม่มีคำว่าปานี
รายการนี้ไม่มีคำพี่น้องจริงเหรอ
ไม่มี ไม่มี
เยี่ยม เนี่ย
มีปัญหาอะไร
ใช่
ป้าตือขอโทษค่ะ
ไม่ต้องมาขอโทษฉันกองไว้ตรงนั้น
อุ้ย
ที่จริงเนี่ยป้าตือเนี่ยควรไปเล่นละครเอ็กแซกนะเป็นตัวอะไรก็ได้สักอย่างเนี่ย
ไม่เขาไม่เอาเป็นคนแบบนี้หรอก
ได้นะ
เขาวุ่นวายมากนี่ไปเวิร์กพอยต์นะทำสตูเขาพังจะเผาสตูเขาอะ
โอ้ อย่าว่าแต่เวิร์กพอยต์เลยไปงานแฟชั่นโชว์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่ก็เดินเล่นเป็นเด็กเลยทักทายคนนู้นคนนี้จะเอาคนนู้นคนนี้แล้วประเด็นคือชุดรัด
แล้วก็
รัดมาก
เจอหน้าข่าวหน้าฉันจะใส่ชุดนั้นนะจัดงาน
แล้วบอกเลยนะเวลาแม่เกดเดินชุดอะไรเนี่ยโอ้โหต้องมีออกมาสวัสดีประชาชนทุกคนน่ะ
จ๊ะเอ๋ยิ้มตลอดเวลา
ยิ้มตลอด
ยิ้มตลอด
ยิ้มจ๊ะเอ๋แล้ว
แล้วเราก็ชอบซูมด้วย
เรื่องของอดีต
อ่ะเรื่องของอดีต อ้าวคืออะไรอ่ะ
กระดาษขาวเขาบอกว่าให้ผมเล่าไปได้
เล่าอะไร
เล่าอดีต
อยากให้ฟังไหม
แม่ตือ พี่เกดเชื่อไหมว่าผมเนี่ย เคยมีเซ็กบนเครื่องบิน
เชื่อ ฉันเชื่อ
เดี๋ยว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 ก่อนนะ
และคนที่มีเซ็กบนเครื่องบินกับเขาคือดิฉันเอง
เดี๋ยว
และดิฉันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใจยัง
ท้อง 2 เดือน
จริงเหรอ
ไม่เดี๋ยว
สายการบินอะไร
สายการบินที่ตรงยาวบินยาวไม่มีแบบว่า drop ตรงยาวไปเลย
อ๋อ
ไปอเมริกา
ไปไหน
ไปอเมริกา
อุ้ย
แน่นอนว่าชั้น First Class First Class เนี่ยเป็นอะไรที่กว้าง
อุ้ย นั้นเนี่ย
ตอนแหลตั้งแต่ต้นแล้วหน้าอย่างมันจะนั่ง first class เนี่ยนะ
อ้าวกูก็มีตังค์แล้วเว้ย
อ้าวเออนานนี่ยัง
นานแล้ว
นานละ
กี่ปี
ประมาณเกือบ10 กว่าปีแล้ว
อย่าทต่อ10 ปีได้ยังไง
10 กว่าปีแล้ว
เอ้า
10 กว่าปี
ตอนนั้นเขาก็มีเครื่องบินแล้วนะป้า
10 กว่าปีแล้ว
ตอนนั้นมีเครื่องบินยัง
มีเครื่องบินแล้วป้
มีแล้ว
เหรอ
าเขาไม่ได้นั่งเรือนะเขาไม่ได้นั่งเรือนะ First Class เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ากว้างโอโถง
อืม
แล้วแอร์หรือว่าสจ๊วตเนี่ยจะไม่ค่อยเดินไปเพ่นพ่านเยอะ
ไม่ไปวุ่นวาย
ไม่ไปวุ่นวายไปกับคนที่รู้ใจไปกับคนที่เรารัก
เออ
มันมีอาการปัด
กี่ชั่วโมงพูดมา
เป็น โอ้ประมาณเกือบ20อะ
20 ชั่วโมงกี่ครั้ง
2 ครั้ง
โอ้ย2 ครั้งเด็กๆ
ทำไมป้าต้องตกของป้ากี่ครั้ง
ฉันประมาณ3 ชั่วโมง6 ครั้ง
3 ชั่วโมง6 ครั้งโอ้ไม่ออกเป็นลมเลยฟูบ
ตายแล้วเมื่อกี้ และอาบน้ำก่อนมีอะไรกันหรือเปล่าในห้องน้
เออ มันอาบน้ำได้ไงอยู่
ไปล้างก่อนไปล้างก่อนเดี๋ยวให้เธอไปล้าง
ำสมมติว่าฉันนอนอยู่ตรงเตียงนี้
ก็สะกิดก่อนไปห้องน้ำก่อน
อะไรอ่ะ
อันนี้โดนกระทืบแล้วนะโดน ไม่ก็คือสะกิดอ่ะเธอไปห้องน้ำก่อน
โอเคฉันไปห้องน้ำ
อ่ะไปห้องน้ำเสร็จปุ๊บอ่ะพอเขานั่งเสร็จปุ๊บเราก็ไปห้องน้ำไปไอ้แล้วห้อง
โอเค เธอเราไปห้องน้ำกลับมาแล้ว
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวฉันไปห้องน้ำก่อนแล้วในห้องน้ำก็จะมีแบบสบู่อะไรหอมๆผมก็ไปทำความสะอาดในห้องน้ำเพราะแน่นอนว่าห้องน้ำ
โอเค ไปทำความสะอาดอะไรไปถูไปล้างห้องส้วมอย่างเงี้ยเหรอ
เช็ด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 กูเช็ดหมดนะกูเช็ดนมด้วยอ่ะเผื่อเลียนมกู เช็ดนมด้วยกูเช็ดนมด้วยอ่ะไม่รู้ว่ากูได้แล้วแล้วก็หลังจากนั้นผมเอามือเนี่ยไปลูบขาเขาแล้วก็
เออ
อ๋อ
ไปเหมือนแบบ คอยล้วงคอยอะไรเขาเงี้ย
โอ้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 
สักพักเขาไปแบบเหมือนไซส์เหมือนอะไรเงี้ยแล้วก็ให้
เอ้ยสยิว
เฮ้ย แล้วก็ให้เขาเนี่ยอ่ะมาช่วยเรา
ต้องถามท่าแล้วป้า
ท่านอน
ท่านอน
ถ้ายังไง
อย่างนี้แม่เกด
ก็คือ
คือถ้านอนตะแคงแล้วก็
ใช่ใช่
นะคะ
นอนตะแคงนอน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ตะแคงต่างคนต่างนอนตะแคง
ใช่ใช่นอนตะแคงใช่ต่างคนต่างเหมือนเตือนหันหน้าไปทางนู้น
หันไปทางโน้นหันไป
อ่ะปึ๊บปึ๊บพอได้ยินเสียงใช่ป่ะพอจะส่งเสียงก็ปิดปากก่อน ปิดปากก่อนไม่ร้องไม่ร้องแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
เมื่อกี้ตั้งใจไม่ทันเอาอีกครั้งหนึ่ง
นิดเดียวนิดเดียวเธอฉันขอกัดหน่อย ขอกัดหน่อยขอกัด
แถมไม่ใช่
พอแล้ว
แถมอีกครั้ง
แล้วไงแล้วไง
แล้วถ้าข้างๆเสร็จอาจจะมีท่านอนคว่ำให้เขานอนคว่ำแล้วเรา
โอ้
น้ำหน้า
อ่ะสมมติฉันนอนคว่ำอ่ะ
ย
นอนคว่ำแล้วเราก็
ไม่เดี๋ยวนะแล้วกลับไปที่เครื่องบินได้ไหมแล้วไม่มีใครได้ยินเหรอ
ไม่เราก็แบบทำแบบเงียบๆแล้ว
แล้วสมมติว่าเครื่องบินตกหลุมอากาศดุ้มอย่างนี้ทำไงอ่ะ
ไม่ โอ้รีบซอยเลยโอ้รีบซอยเลย รีบซอยเลยเวลาทำอะไรเนี่ยมันตื่นเต้นแล้วผู้หญิงกับเราไม่จะเสร็จไวมากพี่เกดไม่ถึง 5 นาทีแม่งไปกันสนุกมาก
เอออ๋อเหรอ
สรุปแล้วจริงเหรออยู่ว่าจริงเหรอ
อ่ะพี่เกดก็เคยอ่ะพี่เกดอ่ะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แล้ว
อ่ะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เอาพี่ตือก่อนอ่ะพี่ตือก่อน
เรื่องที่พี่แท็กเล่าให้ฟังว่ามีอะไรเสียวเสียวบนเครื่องบิน Fake or not
Fake or not?
และเรื่องที่ผมเล่าเป็นเรื่อง นี้คือเรื่อง จริงครับ
และผู้หญิงคนนั้นก็คือฉัน
เธอเนี่ยแซ่บมากเลยอะ
สนุกนะแม่
อยากรู้ว่าที่แปลกๆเนี่ยมีที่ไหนบ้างที่เคย
อะไรแปลกสุด
มีบนเครื่องบิน
เอาอย่างงี้ผมไม่รู้ว่ายุคแม่ยุคพี่ตือเนี่ยเคยไปตึกเมื่อก่อนมันจะมีพวกแจมบาร์มีพวกผับมีระเบียงดูดบุหรี่ใช่ไหม
อ่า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 
ใช่
ตรงนั้นเวลาผมเมาผมก็จัดนะ
หรอ
แล้วก็ดูเรือผ่านไปเงี้ยแล้วเราก็
เกต
ดีนะ
โอเคงั้นจัดตอนนี้
เดี๋ยวไม่อย่าไฟมันไม่ถึงนะเดี๋ยวมันจะ
จัดหน้าไฟนี่ดูเสียวนะระเบียงแล้วอะไรตึ
บนระเบียง
รถไฟ
กที่ผับ
รถไฟรถไฟในที่เมืองไทยเนี่ยเหรอ
ที่เมืองไทย
เหรอไปไหนกำลัง
มันจะ มี
โอ้ย
ไปไหน
ชั้นหนึ่ง
รถไฟเด็ก
แล้วถ้ากูบอก BTS ล่ะ
อันนั้นนะอันนั้นน่ะสุดยอด
ก็ตอนนี้อย่างเดียวที่ไม่เคยก็คือจรวดแล้วอะไรไม่เคยเนี่ย
ไอ้ว่าเขาโกหกเราแต่เขาโกหกเราแต่เขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงอยู่เข้าใจปะ ลูกเกดเธออยู่ไหนเนี่ยฮะอยู่ไหนอยู่ไม่มาช่วยไอ้ขายของเลยอยู่ไหนทำเป็นพูดไปอย่างนั้นแล้ววันนี้ฉันจะได้แบบขายของเองลูกเกดไม่ต้องมาแย่งฉันขายของ <laughs> นางเอกก็ต้องเป็นฉันตัวร้ายก็ต้องเป็นลูกเกด <laughs> เดินเข้ามาทำไมอ่ะฉันกำลังจะขายของอยู่อาจจะขายคนเดียววันนี้
อ่ะขายก็ขายไปสิ
โอเคค่ะ D7 คอมบูชานะคะบอกเลยนะคะเป็นชาหมักคอมบูชาเพื่อสุขภาพความโฟลของระบบขับถ่ายค่ะ เธอทำอะไร อุ๊ยตายละเกต
ป้าตือจะขายก็ขายไปเถอะนะคะวันนี้เกดจะขอดูแลระบบทางเดินอาหารของตัวเองก่อนนะคะป้าตือ เอาเงียบ เกดก็ขายแล้วกัน D7 คอมบูชาเขาคัดสรรชาอูหลงคุณภาพดี หมักนานถึง 30 วัน เพื่อให้ได้จุลินทรีย์ที่ดีที่สุด
You ชอบแย่ง I ขายของตลอดเวลานี่มันสคริปต์ของ I you เข้าใจเปล่า I จะเล่าให้ you ฟังเขาหมัก 30 วันจะเพื่อนจ๋าเพื่อให้ได้กรดอะซิติกสูงและช่วยยับยั้งนะคะเอนไซม์ที่ไปกระตุ้นให้เกิดมะเร็งลำไส้ คุณคะคุณของเขาดีจริงๆช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดค่ะ
ป้าคะ
ค่ะ
และที่เด็ดกว่านั้นนะคะ ยังเพิ่มไฟเบอร์พรีไบโอติก 7,000 มิลลิกรัมด้วยนะคะ
อือหือ
ช่วยปรับสมดุลทางเดินอาหาร
อือหือ
กระตุ้นการทำงานของระบบขับถ่าย
อือหือ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะป้าจ๋า D7 คอมบูชายังเพิ่มวิตามิน
อืม ค่ะ
B ด้วยค่ะ
อือหือ
ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ
ฉันขอวิตามิน
เดี๋ยวก่อนหยุดค่ะ และวิตามินดีช่วยดูดซึมแคลเซียมด้วยนะคะ
เออได้ยัง เออได้ยัง โอเคอูหลงที่ D7 นะคะเขาใช้คือของดีจริงๆเธอดีมากทั้งสีทั้งกลิ่นและที่สำคัญคือไอชอบรสนี้ค่ะอยู่ original กระป๋องเขียวบอกเลยนะคะรู้สึกเหมือนได้ดื่มคอมบูชาจากแหล่งต้นกำเนิดเลยอยู่
ป้าเขาให้ดื่มค่ะ
เอาตาย
ไม่ได้ให้ทาหน้า แต่ของเกดนะคะ ป้าเนี่ยที่เกดดื่มอยู่นะคะ
ค่ะ อือหือ
ก็นี่เลยค่ะ สีฟ้า
ค่ะ
รสนมเปรี้ยวนะคะ ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายและปรับสมดุลลำไส้ให้ทำงานเป็นปกติ เกดแทบจะไม่เคยมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเลย
และที่สำคัญนะคะอยู่ D7 นะคะชาหมักคอมพูชาที่นี่นะคะราคาดีมากอยู่30 บาทเองอยู่
ประโยชน์คุ้มเกินราคามากเลยนะคะ D7 ชาหมักคอมบูชาหอมอร่อยมีประโยชน์หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ค่ะป้า
ให้อาริกาเตอ เกตเอาไปอีกแล้วหยุด
เฮ้ยไอ
อัน นี้ป้าต้องอ่าน อันนี้ของป้าเลย
อยากจะเข้าอยากจะให้
อันนี้ของป้าเลย
เรื่องของปัจจุบัน
ปัจจุบัน
คำถามไหมล่ะ
นิดหน่อย
เรื่องของปัจจุบันเฉยๆ อะไรอะ อะไรอะขอโทษนะผมอันนี้ได้ฟังจาก พี่ๆแบบชาวสีม่วง LGBT หลายๆคนอยากได้ผมบ้างอยากจะมีอะไรกับผมบ้างและแน่นอนว่าผมเป็นคนชอบฟิตเนสเวลาฟิตเนสเนี่ยแน่นอนว่าพอฟิตเนสเสร็จก็ต้องอาบน้ำประตูฟิตเนสเนี่ยมันจะไม่ใช่มีกรล็อกถามใครผู้หญิงหลายๆคนเรื่องขนาดเขาไม่ซีแต่ว่าเขาเน้น
ไม่สี่
ลีลาลีลา
ลีลา
ถูก
อย่างเวลาผมจะมีอะไรกับผู้หญิงผมขอโทษนะผมชอบเลียก่อนผมชอบเลียก่อน กูจะเลียตรง ผมบอกให้ผมจะคิดว่าตรงนั้นน่ะ
อ่ะ
มัน
เลีย แกฉันยอมเสียความบริสุทธิ์
เขาฟิน
ว้าย
ข้อศอกฉันให้แก
อันนี้กูต้องมาเรียนข้อสอบกันแล้ว อันนี้สมมติว่าเป็นนะ
เออ
คือผมจะคิดว่าตรงเนี้ยเป็นไอติมตลอดเลยเว้ยอย่าตื่นเต้นมันจะเสียว เนี่ย
เพื่อนลูกเกดอ่ะ
เดี๋ยว
เพื่อนลูกเกด
เดี๋ยวนะให้20 บาทไม่เจ็บไม่เจ็บครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งแรกก็แบบนี้นิดเดียวนิดเดียว ครั้งแรกครั้งแรกอันนี้แค่เรียนนี่ยังไม่โดน
ไม่ต้องมาทำเป็นขยะแขยงหรอกรู้สึกยังไง
เด็กๆ
โอ้โหเด็กเด็กเด็กเวลาอาบน้ำเนี่ยแน่นอนฟิตเนสอาบน้ำผมก็จะอาบแล้วประตูฟิตเนสอ่ะมันไม่ค่อยมีที่ล็อก
โอ้ ย มันไม่มีหรอกใช่ใช่
สังเกตดีๆ
ใช่แล้ว
ใช่ใช่
แล้ว
ใส่อะไรอาบ
ก็ไม่ใส่สิ
ไม่ใส่ดิผู้ชายจะใส่อะไรอาบ
อุ้ย
สองกำมือโผล่เขาไม่ใส่กันแล้ว <laughs> บอกเลยว่าผมไม่อายใครไปเวลาไปต่างประเทศหรือไปอังกฤษหรือไป
ห้อยเลย
อ่าใช่สิใช่สิแล้วไงแล้วไงแล้วไง
ก็ห้อยไม่ ข้างล่างมันจะ ไม่มีที่กั้น
อืม
ข้างบนมันก็ไม่มีที่กั้นเป็นกระจกใสเป็นกระจกแบบขุ่นๆมัวๆมันสามารถเห็นคนข้างในครีมอาบน้ำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสบู่เหมือนทั่วไปมันเป็นครีมอาบน้ำสบู่เงี้ยแล้วอยู่ดีๆแม่ตือพี่เกด
อ่า
มีผู้ชายคนหนึ่งเว้ยเปิดประตูมาเรากำลังนู่นนี่นั่น แล้วเขาเหมือนจะเข้ามาทำอะไรกับเราเว้ย
เหรอ
ทั้งที่
แล้วเข้ามาปั๊บประกบปากเลย
ยังเข้ามาเสร็จปุ๊บความเป็นผู้ชายก็คือผมเนี่ยผลักเขาไปเลย
เออ
ผลักเขาไปแล้วถามว่าคุณมาอย่างเงี้ยคุณต้องการอะไร
เหรอ สมมุติฉันเข้ามา
เอาพักเลยพักเลยพัก
มึงมานี่ มึงมานี่ มึงมานี่
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอ้าวกลัวทำไมล่ะ
มึงมานี่
อย่ากลัวสิ
มานี่มานี่มานี่
มาอ้า
มาไอ้หนูเรียกหัวนมก่อนที่ลูก เรียกหัวนมก่อนเรียกหัวนมก่อนมือเนี่ยว่างมาทำไง มาเรียกหัวนมก่อน
ว่าแต่มีกันบอกว่ามือว่างมาทำไม
มือว่างมาทำไมมือว่างมานี่พี่ชอบเลียหัวนมมันนี่นุชอบไหมชอบเวลาเราเลียหัวนมชอบ
ทำไมที่อย่างนี้ไม่เอาอ่ะ
ไม่ชอบ
มาก จริงเหรอ
กลัว
แล้วผมก็ถามว่ามึงเข้าห้องนี้ทำไมห้องอื่นมีอะทำ
กูจะเข้ามึงมีปัญหาไหม
มี
มานี่เลยเนาะ
มี
ขอโทษขอโทษวันนี้เข้าห้องผิดไม่ได้ตั้งใจไอเราก็โอเคไม่อยากจะมีเรื่องมีอะไรโอเคแล้วคนเนี่ยมันเริ่มเยอะแล้วไม่เก็ตเริ่ม
เออเออ เพราะเสียงดังแล้ว
เสียงดัง
เพราะเสียงเพราะผมเสียงดังอยู่แล้วไอ้นั่นก็ไปเลยครับหน้าตาดีแล้วหุ่นดีด้วยนะ
นาวยังไงไม่เข้าใจมันเป็นปัจจุบันยังไง
มันเป็นเรื่องปัจจุบันยังไงอะ
ก็คือเล่าให้ปัจจุบันได้ไงเล่าปัจจุบันเผื่อจะได้รู้ไงว่าเป็นแบบไหนไง
อะ
เล่าให้ฟัง
กูฟังมาทั้งนานนี่คือตกลงมันเป็นเรื่องอะไร
เรื่องนี้เฟกหรือ not
อ่ะ Fake or not <laughs> อีกแล้ว
และเรื่องที่ผมเล่า เมื่อกี้เป็นเรื่อง โกหกครับ ใครจะมาทำอะไรผมได้ผมถามหน่อย
เอามาสิเอามามาเอามาสิมา
อ่ะไปไปเยอะเยอะเยอะอ่ะไปไปอ้าวอ้าวเยอะเยอะอ้าว
มา มา ไปไปไป ไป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 
ไปเยอะ
แล้วไม่เคยเกิดขึ้นจริงเหรอ
ไม่เคยเกิดขึ้นเลยไม่เคย
ไม่เคยแต่เคยแบบยืนฉี่อยู่อะแล้วก็มาแล้วแบบ
ยืนฉี่มี เซ็นทรัลลาดพร้าวผมก็เคยโดน
เหรอ
ยืนฉี่แล้วชอบมาแอบดูเนี่ยผมก็บอกมาใหญ่ไหมใหญ่ไหม
แล้วก็ตอบว่า
ก็แบบมาแบบเขินๆเลย
โอ๊ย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 โอ
เป็นอะไร
๊
เป็นอะไรเป็นอะไรบ่นเหรอผู้ชายไม่โทรมาหรือไงฮะเธอ่
ย ไม่ใช ป้าขาประกันรถยนต์ของเกดกำลังจะหมดก็กำลังหาอยู่ว่า
อ๋อ
เนี่ยจะซื้อที่ไหนดี
หยุดหยุดจะเช็คไปเสียเวลาอยู่จะเช็คเพื่ออะไรคะเพื่อน
เอ้าทำไมอะ
ประกันติดล้ออยู่รู้จักป่ะประกันติดล้อชั้นหนึ่งตัวจริงเรื่องประกันรถผ่อนเงินสดและที่สำคัญคือเลิศที่สุดคือประกันติดล้อชั้นหนึ่งเขามีให้ผ่อนเงินสด 0% 10 เดือนไม่มีเงื่อนไขอยู่
โอ้แม่เจ้าทำจริงผ่อน 0% 10 เดือนไม่มีเงื่อนไขจริงเหรอป้า
จริงฟังดีๆกติกานะ
ค่ะค่ะฟัง
แถมประกันติดล้อชั้นหนึ่ง
โอเค
ซื้อง่ายมากไม่ต้องใช้บัตรเครดิต
ฮะ
และที่ฉัน love อีกอันหนึ่งเธอรู้ป่ะอะไรไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าจ้า แถมจ่ายเท่ากันทุกเดือนแบบไม่มีค่าเบี้ยขั้นต่ำจ้า โอ้โหเธอเนี่ยง่ายๆเลยนะ you เอา10หารเลยจบ
ดีอย่างนี้มันมีจริงๆเหรอป้าเป็นไปได้ไงประกันติดล้อชั้นหนึ่งเนี่ยมีบริษัทประกันให้เลือกเยอะไหมคะ
มีจริง เลือกได้หนำใจมากเพราะมีกว่า15บริษัท ประกันชั้นนำอย่าลืมอันนี้เพื่อนต้องจำให้ได้ท่องตามพูด
โอเค
ตัวจริง
ตัวจริง
เรื่องประกัน
เรื่องประกัน
รถชั้นหนึ่ง
รถชั้นหนึ่ง
ผ่อนเงินสด
ผ่อนเงินสด
0% 10 เดือน
0% 10 เดือน
ไม่มีเงื่อนไข
ไม่มีเงื่อนไขถ้าอย่างนี้
เย้
ต้องเลยนะคะประกันติดล้อที่เงินติดล้อค่ะ จัดเลยบอกเบอร์โทรมา
เบอร์โทรศัพท์อยู่ฟังดีๆกดพร้อม
ค่ะพร้อม
088
088
088
088
08 80 อ่ะฮะกดยัง
08 80 กดแล้ว
อย่าเพิ่งกด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราอยากจะซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้
อ๋อเหรอ
ออนไลน์อยู่ก็คลิกเข้าไป www.tidlo.com แกอย่าลืมนะคะประกันติดล้อ
ค่ะไม่ลืมค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ประกันติดล้อ
ค่ะติดล้อ
อยู่พูดสิ
ประกันติดล้อ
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 แต่อยู่ติดแบ็คลิสต์
แต่ยู ลูกเตอติดแบล็คลิสต์ ฮัลโหลตำรวจ ป้าตืออยู่นี่ค่ะ
แกไปไหนมาเล่นกันก่อน
ไม่เล่น
อ้าวเรื่อง future
อนาคตฟังเฉยๆนะถ้าใครขัดคำนี้จะงัดตีปากแล้ว
นี่ต้องเก๋
ฟังเฉยๆ
ห้ามพูด
โอ้เมื่อกี้เหมือนปลาคาร์ฟ เหมือนปลาคาร์ฟเหมือนปลาคาร์ฟ อนาคตเนี่ยในความฝันเลยนะว่าผมเนี่ยอยากจะเปิดบริษัททำหนังโป๊ไว้แม่
อีกแล้วเหมือนอีแจ็ค
ในอันนั้นมันเด็กน้อย
โน นั่นเขาไม่นั่นเขาอยากจะเปิดร้าน sex shop
Sex Shop เราดูพูด Pornhub หรือ xx.com อะไรเงี้ยให้มาเป็นธุรกิจเลย
ตอนนี้มันก็
ตอนนี้มันยังไม่ถูกกฎหมายแม่
อ๋อ
อันนั้นคือ OnlyFans เขายังไม่ถูกกฎหมาย ขอโทษนะ อันนี้อะไรบ้านและสวนหรืออะไร
เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรนวลนาง
ดูป้าดู
นางเอก
หรือนางนวล
พิการมากเลยตอนเนี้ย
นางเอกพรฮับ
นางเอก Pornhub โอ้โห ทาเป็นปลาคาร์ฟ คืออยากจะทำให้แบบเป็นธุรกิจจริงๆมีออฟฟิศมีอะไรที่เป็นแบบ
ที่แบบถูกต้อง
ใช่แล้วคอยดูพวกเด็กในสังกัดคืออยากจะทำให้แบบเป็นจริงเป็นจังแม่จะคือเนี่ยเราเข้าใจว่าตอนนี้เมืองไทยมันยังไม่เปิดมันเปิดมัน
เออ
open เมื่อไหร่เหมือนเมืองนอกแม่รู้ไหมเงินมหาศาลมากเลยนะแม่
เอาใช่แน่นอน
แต่ละครั้งแต่
ใช่
แน่นอนแน่นอน
อะไรเนี่ยแล้วเราสามารถเปิดได้ทุกเพศทุกวัย LGBT นู่นนี่นั่นเราสามารถเปิดแต่เราจะป้องกันให้แบบว่าอ่ะแนะนำใส่ถุงยางเราจะไม่สด
เขาไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใส่ถั่วงอกไม่ใส่ไส้ไม่ใส่ตับ
เขาไม่ใส่อ่ะสดเลยแล้วแต่ยังไง
ไม่เมืองนอก
อ๋อ
เนี่ย คนนั้นพูดอีกทีนะจะงับตีหูเลยนะ นี่นะยังไม่ใช่มือจับไปนั้นจะ
เอ้ย
พ่อจะตบไปบ้านหลุดเลย
อืม
คนที่อยู่ในสังกัดเราจะดูแลดีถ้าสมมติคนไหนดังเราก็เหมือนดาราศิลปินเราก็ดันให้เขา
แต่ของเมืองนอกนะนี่สวยดูดีแต่ว่า acting อ่ะมันดูแบบ มันดูห่วยมากเลยเวลามันดูไม่ธรรมชาติแล้วมั้นดูแบบ
เอาอย่างนี้ถา acting เนี่ยญี่ปุ่นจะดีกว่าฝั่งฝรั่ง
แล้วไงแล้วกำกับเองด้วยหรือว่าเรานั่งเป็นประธานแล้วก็
ก็คือนั่งแบบ คือบาง
manage อย่างเดียว
ก็คืออาจจะแบบคอยลงไปดูคอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยอายุตั้งแต่18เราจะไม่เอาเด็กกว่านั้น
อ่าใช่เอ้ย 18ก็ได้เหรอ
อายุ18 จน
18ขึ้นไป
มันไม่เด็กไปเหรอ
18 ขึ้นไป
18 up หลัง
ได้
อ่า
18ได้เหรอต้อง 20ไม่ใช่เหรอ
18 หลัง
เออเราว่า
18ให้ตกลงกันก่อนว่าเรื่องนี้จริง หรือไม่จริง
ป้า อ่ะเรื่องที่อนาคตแท็กอยากจะเปิดบริษัททำหนังโป๊ Fake or not
อ๋อ not
ป้า
อันเนี้ยตอนเนี้ยตอนกันเอง <laughs> เล่นกันเอง
ใช่ อืม
เรื่องที่ผมเล่าเป็นเรื่อง เรื่องที่ผมเล่าเป็นเรื่อง
จริง
จริงครับ
เพราะอะไรเพราะเก๋เคยฟังแท็กเล่าแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟ้าผ่านะ
แพ้ต้องโดนจูบ
ผมมาจูบได้แม่กล้าหรือเปล่า ผมก็ feel เหมือนแบบจูบปากพ่ออย่างเงี้ย
ไม่
อะไรอะไรนะ
โอ๊ย
อะไรจันดาราเหรอ
คืออะไร
อุ้ยนี่อุ้ยนี่
ให้เอามือแช่จนกว่าจะปิดรายการ
พูด
เอามือต้อง
ถ้าเอามือออกแล้วต้องคือต้องคัดแล้วปิดใหม่
อุ้ยอุ้ย
ใส่ลงไป
เอาขึ้นคัดใหม่นะครับ
ทำไมไม่เอากะปิมาล่ะวันนี้ ที่อย่างเงี้ยไม่เอากะปิมา
แก
อะไรล่ะ
เย็นแล้วแล้วรีบ
อ่านแล้วไงทักเล่าเซ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันว่า
เริ่มใหม่
not หรือ fake
อ่ะดี
อ่ะห้า ห้า
อ๋อ
เร็วเร็วเร็ว
สโลแกนของ
ไม่แล้ว
อ่ะเอ้ย
สโลแกนของเราคืออะไรสโลแกน
คืออะไร5 4 3 2
อ่ะ
อะไรอ่ะ อ่ะ สโลแกนอะไร สโลแกนอะไร
แล้วเรื่องที่คุณเห็นคุณอย่าไว้ใจ เพราะว่ามันคือ Fake or Not ค่ะ
ครับผม
รายการ Fake or Not ค่ะอ่านสิอ่าน
แล้วพบกับรายการ Fake or Not ใหม่นะคะ
มาดูกันนะคะว่าใครต่อไปจะ Fake หรือ Not ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เมื่อกี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องเขาบอกขอใหม่
ไม่เอาแล้วพอแล้วไม่เล่นแล้วเรื่องที่แท็คภรัณยูบอกว่า
ทันยูทันยู
แท็กพลันเนี่ยดูมา
ทันยู
ดู
ทันยูเหรอ
หรือว่าเอางี้แท็กตะบันลูแท็กตะบันลู โอ้โห ได้ไหมครับอุ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยอุ้ย อุ้ย
แกผีจับ
ฮะ
อุ้ย
ไม่ใช่นี่ผู้ชายแล้ว
ขอโทษนะครับ
ผีจับหัว
อุ้ย
ตือเล่นหัวตือได้
นี่
ฉันชอบ
ว้าย
ในป้าลองเลี้ยงผมดูดิ เนี่ยป้าไม่เก่งเนี่ยป้าไม่เก่งอ่ะ ป้าผมว่าผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงรักป้าชอบป้าป้าลิ้นดีนะ